พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
สิ่งที่ควรฝึกสำหรับคนมีศิลป์ นักเรียนควรใช้เวลาว่างออกไปสำรวจธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบโรงเรียน เช่น ต้นไม้ ดอกไม้ นก แมลง สัตว์ต่างๆ สนามเด็กเล่น ซึ่งนักเรียนจะเห็นเส้นต่างๆ มากมายเลยนะครับ แหงนมองท้องฟ้าสังเกตดูรูปร่าง รูปทรงของก้อนเมฆ แล้วลองจินตนาการเป็นรูปต่างๆ และรีบบันทึกภาพเหล่านั้นเป็นลายเส้นง่ายๆ ลงบนสมุด นักเรียนนำเสนอผลงานภาพลายเส้นที่วาด ให้คุณครูและเพื่อนๆช่วยกันติชม แล้วชวนเพื่อนวาดภาพลายเส้นธรรมชาติใกล้ตัวด้วยกัน ทุกคนจะรู้สึกสนุกและมีความสุขที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ ในธรรมชาติรอบตัวไม่ว่าต้นไม้ ดอกไม้ ล้วนมีความสวยงามอยู่ในตัว เพียงแต่เรามองหามุมหรือจังหวะที่พอดี ก็สามารถสร้างงานศิลปะขึ้นมาได้อย่างสวยงามนะครับ ในบางครั้งภาพเดียวกัน แต่ศิลปินมองเห็นเส้นสีไม่เหมือนกัน จึงสร้างภาพออกมาแตกต่างกันตามความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคน นักเรียนก็เช่นเดียวกัน ควรมองด้วยดวงตาของนักสร้างสรรค์ เพื่อให้ผลงานมีความแปลกใหม่ มีความหลากหลายแตกต่างทั้งเส้น สีสัน และรูปทรง ก็จะเกิดผลงานใหม่ๆที่น่าชื่นชมในวงการศิลปะนะครับ